สภาวะนะคะของประเทศไทยที่ใช้คำว่าเสี่ยงจนลงเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปตามกันใน Wealth Headline ค่ะ มุมมองของดร.กอบศักดิ์ ภูตระกูลค่ะกรรมการรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพและประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยหรือว่า FETCO ก็ได้พูดถึงโจทย์ที่สำคัญของรัฐบาลก็คือจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรโดยเฉพาะในกลุ่มฐานรากที่ปัจจุบันก็ถือว่ากำลังประสบปัญหามากกว่าที่คาดไว้แล้วก็มีผลกระทบด้วยต่อกำลังซื้อรวมถึง NPL หรือว่าปัญหาหนี้เสียที่ก็สูงขึ้นด้วยโดยเฉพาะในกลุ่มสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ที่ก็มีหนี้กลุ่ม Special Mention หรือว่า SM ที่สูงแล้วก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องถือเป็นประเด็นที่น่ากังวลมากเพราะว่ารถยนต์ก็เป็นสินทรัพย์ที่มีความจำเป็นซึ่งก็สะท้อนปัญหาว่าไม่มีความสามารถในการชำระหนี้รวมถึง NPL ของหนี้ภาคที่อยู่อาศัยก็เพิ่มขึ้นด้วย ถามว่าเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะการแจกเงิน 10,000 บาทกับกลุ่มเปราะบางที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อกลุ่มนี้มีเงินหมุนเวียนแล้วก็เพื่อมาหมุนเศรษฐกิจโดยเร็วช่วงสั้นๆก็ถือว่าโอเคอยากให้เป็นการทำแบบมุ่งเป้าในลักษณะนี้จากกระบวนการที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้จะทำให้รัฐบาลจำเป็นต้องเร่งเรื่องนี้เพื่อทันปีงบประมาณดังนั้นเพื่อทำให้ต้องผ่านช่องที่ง่ายที่สุดเร็วที่สุดตรงที่สุดซึ่งจะไปสู่การใช้ช่องทางเดิมที่มีใช้ตัวเลขที่ไม่มากจนเกินไปและไม่ซับซ้อนเกินไปถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าจะช่วยเม็ดเงิน ให้ลงถึงมือประชาชนสามารถนำไปใช้ได้เลยอันนี้ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาฐานรากที่กำลังอ่อนแอในขณะนี้ส่วนแนวโน้มของเศรษฐกิจไทยก็ประเมินว่า GDP ของไทยในปีนี้จะขยายตัวได้ในระดับประมาณ 3% ซึ่งภาพรวมได้ผ่านจุดต่ำสุดหรือว่า bottom ไปแล้วแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวตามทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกโดยมีแรงขับเคลื่อนจากหลายปัจจัยในช่วงปลายปีนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคการส่งออกเดือนตุลาคมที่ผ่านมาขยายตัวดีประมาณ 15% ส่วนการลงทุนทางตรงหรือว่า FDI ที่มีสัญญาณตัวได้ดี รวมถึงภาคการท่องเที่ยวของไทยที่ขยายตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องชัดเจนก็คาดว่าเดือนธันวาคมปีนี้หรือมกราคมปีหน้ามีโอกาสที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะฟื้นตัวกลับมาในระดับ4ล้านคนหรือมากกว่า4ล้านคนซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขกลับมาใกล้เคียงกับช่วงที่โควิดแพร่ระบาดแล้วก็ถือว่าเป็นการคาดการณ์ด้วยว่ารัฐบาลที่มีครม.ชุดใหม่ที่เข้ามาทำงานจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มเติมรวมทั้งโครงการลงทุนของภาครัฐทีนี้ก็มองข้ามสเต็ปไปจนถึงปีหน้านะคะว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรหรือว่าในระยะกลางระยะยาวนะคะ โดยเฉพาะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของรัฐบาล ขับเคลื่อนการลงทุนที่มีอย่างต่อเนื่องในโครงการเดิม อย่างเช่น โครงการ EEC ทั้งการพัฒนาท่าเรือ สนามบิน ระบบขนส่งทางราง มอเตอร์เวย์ เพื่อเป็นพื้นฐานในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยในอนาคต แล้วก็มีการชักชวนนักลงทุนต่างชาติให้เข้ามาลงทุนในไทยอย่างต่อเนื่องนอกจากในระยะยาวที่ต้องลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่แท้จริง เพื่อเปลี่ยนผ่านให้ประเทศไทยก้าวสู่การพึ่งพาเทคโนโลยีให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะไม่สามารถพึ่งพาภาคเกษตร ภาคการท่องเที่ยว อย่างเช่นในอดีตได้ต่อไปในอนาคต เพราะว่าสินค้าเทคโนโลยีเองที่กำลังเป็นเทรนด์โลก หรือว่าหากดำเนินการได้ ก็เชื่อว่า GDP ของไทยในระยะยาวนั้น มีโอกาสที่จะขยายตัวได้ในระดับ 4.5% ต่อปีส่วนเรื่องที่น่ากังวลก็คือการปิดกิจการโรงงานผลิตรถยนต์ของทั้ง Subaru Suzuki Honda Nissan ในประเทศไทย ไม่ใช่เรื่องปกติ ถือเป็นสัญญาณที่เตือนภัย ซึ่งบริษัทเหล่านี้ถือเป็นเสาหลักของประเทศไทยมายาวนานในการส่งออก สะท้อนอะไร สะท้อนว่าเทคโนโลยีที่เรามีตกยุคแล้วไม่สามารถใช้ได้ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อ supply chain ที่เหลือจำนวนมากในประเทศไทย อาจจะเห็นภาพการปิดโรงงานในรอบที่ 2 หรือรอบที่ 3 อีกต่อไปในอนาคต ก็เป็นตัวที่สะท้อนความจำเป็นอย่างยิ่งที่ไทยต้องเข้าสู่อุตสาหกรรมใหม่ๆ แล้วก็ต้องสร้างเทคโนโลยี หากคู่แข่งทำเรื่องนี้แล้ว เราไม่ทำในระยะยาว ประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศที่จนลง ซึ่งก็เปรียบเทียบกับประเทศคู่แข่ง เพราะว่าโลกนั้นก็กำลังสู่การเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงในโลกเทคโนโลยีก็คือ AI หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้าไปมีส่วนในทุกอุตสาหกรรม ซึ่งในอดีตก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว อย่างเช่นไฟฟ้าไอน้ำที่ถูกเข้าไปในทุกอุตสาหกรรมค่ะ
อย่างเช่นธนาคารในอเมริกาใต้ธนาคารกลางยุโรปธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์ธนาคารกลางแคนาดาแล้วก็ธนาคารกลางในเอเชียค่ะที่เริ่มมีการลดดอกเบี้ยอีกทั้งการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่เรากำลังจะเห็น 17-18 กันยายนนี้ดอกเบี้ยก็น่าจะลดลงเป็นครั้งแรกเลยนะคะในรอบการปรับขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้และคาดว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยต่อเนื่องในช่วงเวลา1ปีหรือว่า1ปีครึ่งหลังจากเริ่มลดดอกเบี้ยโดยดร.กอบศักดิ์นะคะประเมินว่าในปีนี้นะคะดอกเบี้ยมีโอกาสจะลดลง2ครั้งนะคะไปจบที่ 5.1% ในปลายปี ปีหน้าค่ะจะลดลงมาอยู่ที่ 4.1% และปีถัดไปก็จะลงมาอยู่ที่ 3.1% นะคะซึ่งประเมินว่าจะมีการลดดอกเบี้ยประมาณสัก 0.25% ต่อไตรมาสลดลงประมาณ 1% ต่อปีนับจากนี้ไปปัจจัยนี้นะคะก็จะช่วยสนับสนุนค่ะสำหรับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกให้พร้อมเพรียงกันทั่วโลกเนื่องจากว่าเป็นการที่ธนาคารกลางแต่ละประเทศนั้นลดดอกเบี้ยนโยบายพร้อมกันนะคะดังนั้นก็จะเป็นการเพิ่มสภาพคล่องแล้วก็สนับสนุนเศรษฐกิจแล้วก็นำไปสู่เฟสใหม่ของเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวพร้อมกันนะคะแรงกระตุ้นที่เกิดขึ้นก็มาจากนโยบายการเงินนี่แหละค่ะที่ธนาคารกลางประเทศต่างๆนั้นตั้งใจที่จะลดดอกเบี้ยมาแล้วก็จะทำให้บรรยากาศการลงทุนในตลาดสินทรัพย์การลงทุนทั่วโลกรวมถึงไทยเป็นบวกด้วย นอกจากนี้นะคะถ้าประเมินเศรษฐกิจโลกนะคะเพราะว่าปัจจุบันน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วสะท้อนได้จากตัว PMI นะคะหรือว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อของประเทศขนาดใหญ่ที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นไม่ว่าจะเป็นยุโรปสหราชอาณาจักรสหรัฐญี่ปุ่นที่ดีขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ประเมินด้วยนะคะว่าเศรษฐกิจของโลกกำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวเฟสใหม่ที่จะทำให้ตลาดการส่งออกขยายตัวได้ดีขึ้นการส่งของไทยเองก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะคะแล้วก็เครื่องยนต์ส่งออกของไทยก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยแล้วก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ได้อานิสงส์จากเศรษฐกิจโลกที่โตได้ในระยะต่อไปส่วนทิศทางของนโยบายการเงินบ้านเรานะคะดร.กอบศักดิ์ประเมินว่าแบงก์ชาติเนี่ยน่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยแต่ในความเป็นจริงช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติผ่านไปแล้วค่ะดร.กอบศักดิ์บอกว่าจริงๆแล้วที่เหมาะสมน่าจะเป็นช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะเพราะว่าช่วงนั้นเงินเฟ้อบ้านเราติดลบเศรษฐกิจไทยก็เติบโตต่ำนะคะแล้วก็ neutral rate ของเราเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2-2.5% แล้วก็ประเมินนะคะว่าตอนนี้ความจำเป็นในการใช้นโยบายการเงินเนี่ยมีความเป็นจำเป็นลดลงนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นก็ถือว่าอาจจะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพน้อยลงเพราะว่ามีเครื่องจักรหลายเครื่องจักรทีเดียวนะคะที่อาจจะเข้ามาช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจแต่อย่างไรก็ตามค่ะยังไงก็อาจจะส่งผลนะคะต่อมิติของเศรษฐกิจในระยะต่อไปที่เราต้องตามกันไม่ว่าจะเป็นปัจจัยการส่งออกการท่องเที่ยวการลงทุนภาครัฐการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ ซึ่งก็มีความจำเป็นลดลงที่แบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ย ดังนั้นดูเหมือนว่าดร.กอบศักดิ์บอกว่าถ้าจะลดดอกเบี้ยควรลดตั้งแต่ต้นปีแล้ว ตอนนี้อาจจะมีความจำเป็นน้อยลงเมื่อเทียบกับในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเพราะว่ามีเครื่องจักรอื่นๆเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ถือว่า timing ในการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงินมีความสำคัญเหมือนกันนะคะ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะคะ